สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทั้งไกลทั้งใกล้ ทั้งในประเทศนอกประเทศ ลุงลมพามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เป้าหมายเฮากะเกือบฮอดจัตุรัสครับมื้อนี้ นัดกันกับเพิ่นว่ามาใส่เบ็ด บัดทีนี้โทรหาก็บ่ติดครับ โทรมาหาก็บ่รับสาย ติดอยู่หังบ่รับสาย ก็เลยหลงมา เข้ามาทางคำปิง เพิ่นว่า โอ้ น้ำครับท่วมหัวตะรถครับ แต่ว่าได้ใส่แต่หม่องเก่าเขา มาลุ้นเบิ่งว่าลุงลมสิหมานบ่หมานมื้อนี้ครับ ใส่กุ้งลุงลมก็ใส่แล้ว ใส่กุ้งไปนำครับ บ่ได้อันหนึ่งเอาอันหนึ่งครับ มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ พี่คลองเฮาใส่กุ้งครับ ทางนี้ครับ ยาวไปพุ่น ส่วนเบ็ดเฮาใส่ทางพี้ครับ ใส่พี้ไปพุ้นหม่องหกๆ ดอกครับ น้ำท่วมบ่ใครได้ยินเสียงฮอดปลาดอกครับ มาเบิ่งว่าเฮาหมานบ่หมาน มาสองคน ผู้หนึ่งไปทางพุ่นแล้วครับ ใส่ไว้ ผมใส่ก่อน ผมแล้วก่อน เอามากับคู่ใจล่ะครับ รถคันเก่า รถห่างๆ กับทางหกๆ คือเก่าล่ะครับ ชีวิต อ้าว ติดตามนำกันเด้อครับเด้อ มาลุ้นว่าลุงลมสิหมานบ่หมานครับ ครับ พยายามเบ็ดนำกันครับ รอบแรก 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 ปลาค่อน้อยสองตัวละพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตัวนี้งามๆ ครับนี่ อวยมา อวยมา นี่ครับ ตัวงามอยู่ พอได้ป่น พอได้ป่น มื้อนี้มาบักไกล ถืกตั๋วพี่น้อง มาแล้วบ่พ้อเขา เอ้า มันได้แล้ว สามตัวแล้วพี่น้อง นี่ อ่ะ ติดตามนำกันพี่น้อง ติดตามนำกัน ติดตามนำกัน ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงลม ซอยกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจต่อกันและกัน ครับ มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ กำลังเปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อใส่เบิ่ง เอา ติดตามนำกันครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหลังนี่พี่น้อง นวบนวบนวบอยู่เพียมา โอ้ งาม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 ตัวนี้พี่น้อง งาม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  นี่ครับ ตัวงามที่เนี่ย ตัวงาม ตัวงามแล้ว ตัวงามแล้ว กว่า โอ้ เริ่มหมานแล้วพี่น้อง เริ่มหมานแล้ว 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 เอา เอา เริ่มหมานแล้ว เอา ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ ติดตามนำลุงลมเด้อครับเด้อ สิหมานบ่หมาน เบิ่งนำกันพี่น้อง ช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันไป เป็นกำลังใจให้กัน ผู้เข้ามาแล้วก็อย่าว่าลุงลมบ่ตอบเด้อ ลุงลมสิไปกลับไปเยี่ยมไปยามบ้าน ไปเยี่ยมไปยามบ้านคือเก่า ลุงลมเฮ็ดธุระก่อน ลุงลมก็มาใส่เบ็ดใส่อันนี้จังซี่ล่ะ เอาติดตามนำกันครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง เอียดเลียดอยู่เพียครับ ปลาป่น ปลาป่น เดี๋ยวครับ ปลาป่น ปลาป่น ปลาพอได้ตำน้ำพริกว่านั่นล่ะ เอา ปลาตำน้ำพริกแล้วครับ ลุงลมเก็บก่อน เอาครับ เอาติดตามนำกัน ปลามื้อนี้บ่ใคร่ตัวใหญ่ปานใดครับพี่น้อง เอา เห็นบ่ เอาติดตามนำกันครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาสรุปผลงานใส่เบ็ดกับกุ้งเมื่อคืนนี่ ผมดันสะเพร่าเองพี่น้อง เอากระสังเอาของใส่ปลาไปตั้งไว้น้ำไหล น้ำพัดของคากระสังใส่ปลานั่น ปลา 2 โลกว่า ไปกับน้ำ นำหาก็บ่พ้อพี่น้อง เก็บเบ็ดตั้งแต่เที่ยงคืนกลับบ้านเลย กุ้งก็ได้นิดนึง กุ้งกับปลาเข้าไปได้นิดนึง บัดทีนี้ก็นำหาบ่พ้อก็กลับขึ้นมาบ่ได้สรุปให้พี่น้องเบิ่งเลย มื้อนี้ว่าได้หลายบ่ได้หลาย ฮู้พวกผู้ไปนำกันนี่ก็นำหาซอยกัน ฮู้แต่ว่าปลาอยู่ประมาณ 2 โลกว่านี่แหละครับ เอาจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย บ่ได้มาสรุปให้เบิ่งครับ ว่าได้น้อยได้หลาย เอาติดตามนำกันคลิปหน้าครับ